ครับอยู่กับ Volvo xc หกสิบ นะครับ คันนี้นะครับ ตัว ดี สี่ นะครับ เปลี่ยนจอ Android นะครับ เปลี่ยนจอ Android นะครับผม นี่คือหน้าตาของ Android นะครับ อ่ะ ซูมใกล้ๆนะครับ แทนของเดิมนะครับผม ทุกอย่างระบบแอร์นะครับ อ่า ปรับเร่งต่างๆนะครับ อุณหภูมิซ้ายขวาแยกอิสระกันนะครับ อ่า โอเค ปรับแอร์ขึ้นลงล่างนะครับ ปรับเบาะตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้าใช้งานได้นะครับ ก็แสดงที่จอด้านบนหมดนะครับผม มาดูในส่วนของกล้องมองหลังนะครับผม กล้องมองหลังนะครับ จะออกที่จอวิทยุเดิมนี่แบบนี้นะครับ เส้นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับ อ่า นี่เราถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับผม อ่า ปุ๊บ นะครับ คืนเกียร์ไปนะครับ อ่า มาดูฟังก์ชันเดิมของ อ่า เรามาดูในส่วนของ อ่า เพลงนะครับผม
All right, let's get to work.
โอ้โห นะครับ
Hey, Roman, you freaking out?
ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะ ครับ
Yes, you are. Somebody just
ลดเสียง